อะไรน่ากลัวที่สุดในโรงเรียนครับ อาจารย์มั้งครับ
อาจารย์สมบัติค่ะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์มั้ง
ห้องน้ำครับ
ผู้ชายจีบค่ะ
อาจารย์ฝ่ายปกครองค่ะ
ของผมอยู่โรงเรียนชายล้วนก็น่าจะเป็นแบบกระเทยอย่างเงี้ยมากกว่าครับ
เคยได้ยินครับ
ไม่เคยได้ยิน
เคยค่ะ เคยค่ะ
เคยค่ะ
ก็มีบ้างนะคะ
นักเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่แบบเหมือนกับเสียชีวิตในโรงเรียน
เขาบอกว่ามีคนตกสระน้ำตาย
ฆ่าตัวตายอะไรอย่างเงี้ยมั้งคะในห้องน้ำ
เขาลือว่าห้องของผมเนี่ย มีคุณครูเคยแขวนคอตายมาก่อน
ก่อสร้างอะไรอะค่ะว่ากระโดดแบบมีก่อสร้างแล้วก็ตกตึกตาย
มีรุ่นพี่เขาทำกิจกรรมชมรมตอนเย็นแล้วใช่ไหมครับแล้วแบบ เขาเจออะไรบางอย่างครับ
จะได้ยินทุกคืนเสียงเด็กหัวเราะเสียงเด็กวิ่งอยู่บนตึก
เขาไปเข้าห้องน้ำในห้องและทีนี้เขาก็ได้ยินเสียงคนตักน้ำค่ะตักน้ำราดแล้วพอออกมาก็ไม่มีใคร
กลางคืนก็จะมีได้ยินเสียงร้องไห้น่ากลัวมากค่ะ
ได้ยินมาจากใครก็คือได้ยินมาจากต่อมาจากรุ่นพี่อะค่ะ
ฟังมาจากรุ่นพี่อีกทีครับแต่ก็ไม่ค่อยเชื่อครับ
รุ่นพี่มาค่ะ
ได้ยินจากเพื่อน
รุ่นพี่ที่รู้จัก
เพื่อนๆนะคะ
เพื่อนเล่าให้ฟัง
มันลือต่อๆกันนะครับ